งั้นน้องมาพิจารณาข้อขอไข่กันต่อนะครับ นิเสธของข้อความนี้คือข้อความนี้ นิเสธของข้อความนี้น้องสามารถเขียนแทนด้วยเครื่องหมายตัวหนอนข้างหน้าข้อความนี้ได้นะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ เครื่องหมายนิเสธเนี่ยน้องสามารถเอาเข้ามาข้างในได้แต่จากทุกตัวของ x ต้องกลายเป็นบางตัวของ x จากบางตัวของ y ต้องเปลี่ยนเป็นทุกตัวของ y ข้างในก็จะกลายเป็นนิเสธของประโยคเปิดนี้นะครับ และต่อมานะครับการที่น้องจะแจงนิเสธเนี่ยเข้ามาในวงเล็บนี้ได้เนี่ยน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า นิเสธของหน้าและหลังจะสมมูลกับนิเสธหน้าหรือนิเสธหลัง สูตรนี้มันหมายความว่าน้องสามารถแจงนิเสธเข้ามาได้แต่จากเครื่องหมายและเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหรือ ดังนั้นตรงส่วนนี้นะครับ น้องจะเขียนใหม่ได้เป็น นิเสธของข้อความนี้ จากเครื่องหมายและก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหรือ และตรงนี้ก็จะได้เป็นนิเสธของข้อความนี้นะครับ ซึ่งนิเสธของข้อความนี้น้องจะสามารถเขียนใหม่ได้เป็น x กำลังสองลบ 2x ไม่มากกว่าหรือเท่ากับ y ลบ2คำว่าไม่มากกว่าหรือเท่ากับเนี่ยก็คือน้อยกว่านะครับ และนิเสธของข้อความนี้น้องสามารถเขียนใหม่ได้เป็น y ไม่มากกว่าหรือเท่ากับ sin x ไม่มากกว่าหรือเท่ากับเนี่ยน้องสามารถเขียนเป็นน้อยกว่าได้นะครับ ดังนั้นน้องจะได้เป็น y น้อยกว่า sin x นะครับ ซึ่งเมื่อน้องเทียบสิ่งที่เราได้มากับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ บางตัวของ x ทุกตัวของ y เหมือนกัน x กำลังสองลบ 2x น้อยกว่า y ลบ2เหมือนกัน เครื่องหมายหรือเหมือนกัน y น้อยกว่า sin x ก็เหมือนกันอีกดังนั้นมันก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ นิเสธของข้อความนี้คือข้อความนี้จึงถูกต้องนะครับ ดังนั้นข้อขอเนี่ยก็ถูกนะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับก็ถูกขอถูก ดังนั้นข้อนี้จึงตอบตัวเลือกที่1นะครับ โอเคนะครับ